สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับแบงค์อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับแบงค์ก็จะพามาชมนะครับ นี่นะครับบอนสีนะครับสองตัวนะครับที่มีความสวยนะครับแล้วก็มีเอกลักษณ์เป็นของตนเองนะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ นี่ครับ ต้นนี้นะครับ นี่ขาวๆแบบนี้นะครับโอ้โห ขาวๆแบบนี้นะครับ น้องชื่อว่า นี่จะให้ท่านผู้ชมดูนะครับโอ้ขาวมากนะครับ ชื่อว่าบ่อเงินนะครับเดี๋ยวลดแสงนิดนึงนะครับ บ่อเงินนะครับท่านผู้ชมนะครับ บ่อเงินสะดือแดงนะครับนี่นะครับ นี่ใบนะครับจะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ ต้นนี้ก็จะเป็น ช่วงวัยรุ่นนะครับต้นนี้จะเป็นวัยรุ่นนะครับนี่เดี๋ยว จะพามาชมนะครับ นี่ต้นนี้นะครับ ต้นนี้เนี่ยพร้อมผ่าหัวได้เลยนะครับแอดเนี่ยเอาออกมาทิ้งไว้นะครับ เพื่อ ผ่าหัวนะครับ นี่ต้นนี้นะครับบ่อเงินชื่อเป็นสิริมงคลมากๆเลยนะครับ นี่ครับสวยมากนะครับ ขาวบริสุทธิ์เลยนะครับท่านผู้ชมดูนะ โอ้โหเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่ ต้นนี้ก็ จะเป็นใหญ่ขึ้นมาหน่อย ลองขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่นะครับบ่อเงินต้นนี้นะครับ สวยมากนะครับ นี่ ต้นเล็กนะครับ บ่อเงินเราก็มีจำหน่ายนะครับ มีจำหน่ายต้นแบบนี้นะครับ ก็ ต้นละ80 บาทนะครับ นี่ต้นนี้นะครับ80 บาทนะครับ ต้นนี้80 บาท ต้นนี้100 บาทนะครับท่านผู้ชมบ่อเงินนะครับ บ่อเงินนะครับ สวยมากนะครับ นี่ มาชมบ่อเงินไปแล้วนะครับ นี่ครับชมความสวยของบ่อเงินไปแล้วเดี๋ยว แบงค์จะพามาชมนะครับ บอนสีอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับ นี่ให้ดูต้นนี้ก่อนครับ ต้นนี้ก็เป็นช่วงวัยรุ่นเหมือนกันนะครับ นี่ ช่วงวัยรุ่นนะครับ แล้วก็นี่นะครับ ต้นแม่นะครับ น้องชื่อว่าเรือนหลวงนะครับโอ้โห ชื่อเป็นมงคลอีกแล้วนะครับ แบงค์อยากจะชอบเก็บสะสมนะครับ บอนสีที่ชื่อเป็นมงคลใช่ไหมท่านผู้ชมที่ติดตามแบงค์นะครับ หลายๆคลิปเลยเนาะนี่นะครับ นี่โอ้โหเรือนหลวงสวยมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ต้นนี้นะครับ พร้อมผ่าหัวได้แล้วนะครับ แล้วก็ แบงค์ก็มีลูกแบ่งขายนะ นี่เรือนหลวงนะครับ เรือนหลวงเนี่ยต้นประมาณนี้ต้นประมาณ120 บาทนะครับท่านผู้ชม สวยมากนะครับ โตมารับรองประกันเหมือนนี่แบบนี้แน่นอนนะครับ120 บาทนะครับ ต้นนี้เล็กขึ้นมาหน่อยนะครับ ต้นนี้100 บาทนะครับท่านผู้ชมนะครับจะส่งตะกร้าแบบ EMS นะครับท่านผู้ชมไปรษณีย์นะครับ ค่าส่ง70ต้นต่อไปบวก10นะครับท่านผู้ชม ถ้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถ โทรมาได้นะครับเดี๋ยวแบงค์ทิ้งเบอร์ไว้นะครับ ที่ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ใครชอบนะครับก็ ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ แบงค์อีกครั้งนึงนะครับ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ กับภาพสวยๆนะครับ เรือนหลวงนะครับ กระดูกขาวแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ